สวัสดีครับ ผมนายกล้าเกื้อเวียงแก้วครับ จากโรงเรียนเทศบาลท่าอิฐช่วยมากครับ เพราะว่าพอตอนแรกก็จะไม่ค่อยกล้า เพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่เอกภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่
ก็จะไม่กล้า แล้วก็พยายามจะเลี่ยง แต่พอเมื่อเมื่อเราได้อบรมเสร็จ เราก็อยากจะลอง challenge ตัวเราเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ เอ๊ะที่เราเรียนมาเนี่ยเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ก็ทดลองไปดูก่อน แล้วพอเราพบข้อบกพร่อง เราปรับปรุงแก้ไขหลาย ๆ รอบ ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่า
อืม
สิ่งที่เรารู้
อืม
สิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันถูกต้องมากขึ้นครับ
อืม
และยิ่งไปสอนนักเรียน เอ่อ นักเรียนก็มี feedback
อืมเป็นไงฮะเล่าเล่าให้ฟังหน่อย feedback ของนักเรียน
เช่น เช่นอ่า ถ้าเสียงสั้นของตัว A ออกเป็นแบบ a apple
อืมอืม
แต่พอเป็นเสียงยาวก็คือตามชื่อของมันเลยก็คือ A ออก A อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองให้เขาอ่านดู เขาก็อ่านได้
อืม
ซึ่งครั้งแรกที่เด็กเขาอ่านคำที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนได้เนี่ย
อืม
ตัวเราเป็นครูเนี่ยเรารู้สึกแบบหัวใจมันแบบพองฟูมากว้าว
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กเขาจะอ่านคำยากๆเหล่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมัน
ใจเราพองฟูมากมันเป็นปลื้มใช่ครับ
มันมันมันเป็นไปได้ไงนะ
เขาอ่านได้ยังไงคำนี้ก็ยากพอสมควรนะอะไรใจเยอะ
อืม อืม อืม
ผอยิ่งหน้าบานเข้าไปใหญ่ครับ
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อพออ่านได้
อืม
ก็ไปอ่านให้ผอฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับให้รางวัลผอ reinforcement ท่านหน่อย
อืม เออ
<laughs> ท่านก็จะยิ้มนั่งยิ้มมีความสุขมันเป็นแรงบันดาลใจมากใช่ครับมันเป็นแรงบันดาลใจมากว่า
มันแรงบันดาลใจไหมอืม
เอ่อ เราอย่าเพิ่งไปตีตราเด็กว่าเขาไม่ใช่ลูกครึ่ง
อืม อืม
เขาไม่ใช่เด็กต่างชาติ เขาเป็นคนไทยแท้ๆ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้ความคิดเหล่านั้นมันจะถูกทำลายไปเลย
อืม
เพราะเราเห็นตัวอย่างแล้วรู้สึก
รู้สึกอย่างนั้นไหมฮะรู้สึก
รู้สึกเลยแล้วก็ครั้งแรกที่มาเจอเนี่ยเรารู้สึกทึ่ง
รู้สึกได้ อืม
ทันมากแต่ก่อนถ้าเรียนภาษาอังกฤษ
มากเลย
เด็กจะรู้สึกหน้า หน้าจะถอดสี
อืม
จะบ่น จะเบื่อ ถ้าถึงชั่วโมงภาษาอังกฤษแบบไม่อยากไป
อืม อืม
จะขอเข้าห้องน้ำนานเป็นชั่วโมง จะอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
เออ
เด็กเดี๋ยวนี้เด็กเข้ามารอ เด็กเข้ามาขอเด็กเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะสนุก
แสดงว่าเขารู้สึกสนุกกับมัน
ผมว่าการอ่าน หลายคนบอกว่าต้องสอนให้เด็กพูดก่อนแต่เราไม่มีต้นแบบ
อืม อืม
ที่จะให้พูดก่อนและถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าเราภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง
อืม
ถ้าเราเรียนจากการอ่านผสมตัวอักษรออกเสียงให้ถูกต้อง
อืม อืม
แล้วพอเราอ่านได้คล่อง การพูดของเรามันจะชัดเจนตามเสียงที่เขาเขียนมา
อืม
และพอเราอ่าน เราฟัง
อืม
ทักษะการฟังเราจะฟังจับตัวอักษรของแต่ละตัวในแต่ละคำได้ชัดเจนมากขึ้น ทักษะการฟังเราก็จะดีขึ้นเหมือนกัน โชคดีที่ได้มีผู้นำหรือมีผอ.อย่างผอ.ปทุมทิพย์ แล้วก็ถือว่าผมโชคดีที่ท่านนายกเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ท่านเห็นคุณค่านี้ ท่านสนับสนุนเต็มที่ ท่านไม่ขวาง ท่านทุ่มเทให้ด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกครั้งหนึ่งเป็นสาม สามชั้นที่ได้มาเจอกับท่านปลัดครับ ของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความรู้ตรงนี้